สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมาแล้วครับพ่อสุบันคนฝันแม่นครับงวดที่แล้วถ้าผู้ใดได้ซื้อเลขนำพ่อเพิ่นเนาะพ่อเพิ่นให้สองเก้าเก้าสอง ตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียว ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปพ่อเพิ่นมางวดนี้ครับพ่อเพิ่นก็ฝันอีกแล้ว ฝันเพิ่นบอกว่าก็ เหมือนมีคนมาบอกเลขนี่ล่ะเพิ่นว่างวดที่แล้วก็คนมาบอกเลขเพิ่นเพิ่นก็ได้เฮ็ดบุญให้ แล้วเพิ่นบอกว่าขอต่องวดอีกได้บ่ คันอยากให้ต่องวดอีกให้มาเข้าฝันเนี่ย เดี๋ยวสิเฮ็ดบุญให้อีกว่าซั่น พอแล้วบอกนะ ก่อนสินอน แล้วก็ ตอนไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นก็เว้าเว้าแล้วปึ๊บว่าก่อนสินอนเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็ฝันคืนวันโกนคือเก่าครับ แปลกแล้วว่าเป็นหยังต้องมาบอกเลขคืนวันโกนนำ บ่าวหน่องก็เลยคิดว่าคืนวันโกนอาจจะเป็น คืนที่ ที่จิตเปิดดวงเปิดมั้ง บ่าวหน่องบอกพ่อถามบอกพ่อเพิ่นนะเราว่าอาจสิแม่นกันแต่ว่าส่วนมากเที่ยวพ่อฝันก็มีแต่คืนวันโกนนี่ล่ะบ่าวหน่องบ่วันโกนกับวันพระเพิ่นว่า บัดนี้ หลังจากที่เลขออกแล้วเนาะ เพิ่นก็ไปเฮ็ดบุญให้ใส่บาตรให้ เพิ่นก็หยาดน้ำหยาดหยังให้เลี้ยวเรียบร้อยว่าเฮ็ดให้บุญเฮ็ดบุญให้แล้วว่าซั่น พอบัดนี้ตกค่ำมา มื้อคืนก่อนเนาะคืนวันโกนนั่นล่ะ เราก็เลยอธิษฐาน ไปนอนนาเด้เพิ่นนี่ไปนอนนาเพิ่นก็เลยบอกยกมือใส่หัว คันอยากสิให้เลขต่องวดอีกให้มาเข้าฝันเด้อ คันบ่มาก็แสดงว่าบ่ให้ คันมาแสดงว่าให้ เราก็บอกจังซี่ พอบัดเราสินอน เราก็ว่ากึ่งหลับกึ่งตื่น คือคน คือคนมาย่างอยู่ใกล้ๆนี่แหละเพิ่นน่ะบ่าวน้องคือคนมาย่างอยู่ใกล้ๆย่างสากไปสากมาอยู่ใกล้ๆ แต่ว่าสิหลับก็คือหลับคันสิว่าบ่หลับก็คือว่าบ่หลับเพิ่นว่าจังซี่นะ ก็หูเมื่ออยู่เด้เหมือนกับหูเมื่อก็แนมขึ้นมาก็คือจัง หูเมื่ออยู่แต่ว่า จังใดดอกบอกบ่ถูกเพิ่นว่าจังซี่นะ พอบัดนี้เว้าแล้ว คิดเพิ่นก็คิดเพิ่นก็เลยเอาว่า อย่าสิเฮ็ดกันแนวนี้คันสิบอกก็บอกมาเลยเพิ่นว่า พอบัดนี้เว้าแล้วปึ๊บ ก็ได้ยินเสียงขึ้นมาว่า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด ตัวเดียวเม็ดเดียว พอแล้วว่ามั่นใจศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดว่าซั่น เพราะว่าอันนี้ละปึ๊บพอแล้วก็หลับไป ตื่นขึ้นมา ก่อนสิตื่น ก็เหมือนกับมีคนมาบอกอีก ศูนย์เจ็ด พอแล้วอ่ะ ศูนย์เจ็ดกับศูนย์เจ็ดเราอะ เอาให้ตรงๆนะเพิ่นว่าเอาให้ตรงๆนะศูนย์เจ็ดกับศูนย์เจ็ดว่าซั่นเดี๋ยวสิไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ศูนย์เจ็ดกับเจ็ดศูนย์ว่าซั่น เราอะเดี๋ยวสิไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ศูนย์เจ็ดกับเจ็ดศูนย์ เอาให้ได้เอา สองตัวล่างก็ได้ เอาให้เน้นแม่นๆว่าซั่น เอาให้แม่นๆงวดวันออกสองตัวบนแล้วว่างวดนี้ขอสองตัวล่างศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดว่าซั่น บอกกระซิบใส่หูศูนย์เจ็ดเราว่า มาตัวนี้ บ่แน่ อาจสิได้รับโชคใหญ่ก็ได้เพราะว่าพอเราก็สิ บอกไอ้คน หลายล่ะมันว่าสิลองเบิ่งอีกเบิ่งอีกจักงวดเบิ่งมันสิเป็นจังไดเพิ่นว่ามันสิเข้าบ่มันสิถูกบ่เพิ่นว่าคันถูกเดี๋ยวเฮ็ดบุญให้คือเก่า คันถูกสิเฮ็ดบุญให้ สิใส่บาตรให้สิ หยาดน้ำให้ สิแต่งผ้าขาวผ้าหวานให้เพิ่นว่าจังซี่ ลองเบิ่งนะครับเด้อเลขพ่อสุบรรณครับตัวเดียวเม็ดเดียวเหมือนเดิมครับศูนย์เจ็ดครับเน้นๆครับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ซื้อกลับไว้นำแน่ ก็ลองเบิ่งบ่าวน้องก็บ่ฮู้ดอกครับว่าเลขมันสิมาตัวใดแต่ว่า พอเพิ่นให้มาจังซี่บ่าวน้องก็เอามาบอกสู่ฟัง มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนล่ะครับงวดที่แล้วเพิ่นก็ยังให้มาตัวเดียวสองเก้าเก้าสอง คันซื้อเลขก็ต้องซื้อกลับนำ คันซื้อบ่กลับ ตับแตกได้ครับแล้วก็ซื้อบนซื้อล่างนำแน่บางคนซื้อแต่เลขล่างเลขบนบ่ซื้อ เพราะว่าหยังบางเทื่อบางคนเพิ่นซื้อแต่ลอตเตอรี่เนาะ สองเก้าเก้าสอง บางคนก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่แหละแต่ว่าข้างนอกเพิ่นบ่ซื้อ ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ครับ ก็แต่ว่าเลขมันออกข้างบนเนาะสามเก้าสอง แต่ว่างวดนี้พอเราบอกว่าขอล่างเน้นๆว่าซั่นศูนย์เจ็ดว่าซั่น ขอล่างเน้นๆศูนย์เจ็ด ก็บ่แน่นะครับอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดเด้เนาะลองดูเด้อเราพิจารณาครับเลขพ่อสุบรรณครับ เราว่าคือสิบ่มีแล้วเด้อเพิ่นว่า คือสิบ่มีโค้งสุดท้ายบ่มีหยังแล้วล่ะ เอาตัวนี้ล่ะว่าซั่น พอก็ได้ลอตเตอรี่มา สองสาม ชุดนี่ล่ะเพิ่นว่า ศูนย์เจ็ดได้สองชุดเจ็ดศูนย์ได้ชุดหนึ่งเพิ่นว่าจังซี่นะ ซื้อกลับกันไว้แน่ว่าซั่นอ่ะจะได้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปดเลขพ่อสุพรรณครับ ศูนย์เจ็ดเน้นๆครับ เอาตามนี้ล่ะเราว่า ขอให้เขาตรงๆเครื่องงวดว่าหันอีก ให้ทุกคนได้มีโชค เราว่าแต่ขันบ่เขาแกอย่าว่ากันเด้อเราว่าขันบ่เขาแกอย่าว่ากันเพราะว่ามันก็เป็นแค่แนวทาง บ่าวต้องก็บอกเพิ่นหลายเทื่อแล้วว่ามันก็คือว่าล่ะพอแนวทางเนาะเขาบ่เขามันมันว่ากันบ่ได้ดอกว่าซั่น แต่จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งคิดสิใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิลงเลขให้เบิ่งหมดนั่นล่ะ เดี๋ยวขอเลขตะไคร้เลขหลวงปู่เนาะหลายคนถามมาบอกว่ามื้อใดสิขอบ่าวหน่องสิขอเลขหลวงปู่วันพระนะครับ ขอเลขปู่วันพระ ขอตาไคร้ก็จะขอวันพระเอื้อน ก็เดี๋ยวค่อยติดตาม งวดต่อไป ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน ก็เดี๋ยวมารับโชคนำกันละกะ มา อัน ถ้าผู้ใดถือพอแล้วฝากมาเด้อถ้าผู้ใดถือให้ใส่บาตรให้นำแน่เพิ่นว่า ให้ใส่บาตรให้นำแน่ก็บอกว่า อัน แนวเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะว่าเป็นไผมาบอกเพิ่นก็สิคิดว่าเป็นเจ้าที่นั่นล่ะคือเวลาใส่บาตรก็ใส่บาตรยานาก็บอกว่าเจ้าที่บ้านพ่อสุบรรณ ระว่าจังนะเจ้าที่บ้านไอ้หน้าพ่อสุบรรณ เพิ่นว่าให้บอกแนวนี้เวลาใส่บาตร เพิ่นว่า จังได๋ก็ เฮ็ดให้เพิ่นนำแน่คันผู้ใดได้โชคนะครับเนาะแต่ว่าของเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นอยู่เรื่อยๆนั่นล่ะถึงสิได้โชคบ่ได้โชค เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นอยู่เรื่อยๆ เพิ่นก็ เฮ็ดบ่บ่ขาดประมาณนี้อ่ะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปดมีโชคไปกับพ่อสุบรรณเพิ่นนะครับศูนย์เจ็ดครับ ศูนย์เจ็ด ลองเบิ่ง เดี๋ยว บ่าวหน่องก็สิหา ตัวเลขมาฝากทุกคนคือเก่า ก็เดี๋ยวค่อยติดตามเนาะเลขเจผาแดง เลขเมืองเขมรเลขฟังลาว บางคนก็ว่าโอ้ยอย่าเอามาดูหลายเถาะเลขมันบ่เข้า ก็แต่สิว่าจังไดเนาะเลขไงเพิ่นบ่เข้าแต่ว่าเพิ่นซื้อเลขรายวันเพิ่นว่าซื้อถือดีแท้ๆล่ะ แล้วก็ว่า ซุมื้อนี้เลขใหญ่บ่เน้นเน้นเลขรายวันว่าซั่น ก็เดี๋ยวเจออนเมืองเลย นะครับเนาะงวดว่างหันก็ ให้วิ่งหากับวิ่งเก่ามาบ่าวหน่องก็บ่ได้เอาเว้าเว้าลงช่อง ก็เดี๋ยวงวดนี้สิบ่พลาดครับเพิ่นอาจสิฝัน หรือเพิ่นอาจสิให้แต่เลขวิ่งมา ก็เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันหลายคนอยู่นะให้เลขวิ่งมางวดนี้ประมาณ สามสี่ คน แต่ก็ลองเบิ่งว่าเลขวิ่งผู้ใดสิแม่น ก็มี เจ๊น้อย พี่แหวว ที่ให้เลขวิ่งมาสองสองคนนี่ พี่พี่น้อยแล้วก็เจแหววแล้วก็ อีกผู้หนึงก็สิเป็น เจออนเมืองเลย นะครับเนาะแล้วก็ พ่อโชค พ่อโชคกับเสียโชคนี่คนละคนไหนพ่อโชคกับผู้หนึงเสียโชคกับผู้หนึงพ่อโชคก็ให้เลขวิ่งมาเดี๋ยวมาจับใส่กันเบิ่งว่าผู้ใดสิแม่นก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปด พ่อสุบรรณครับเม็ดเดียวศูนย์เจ็ดครับผมสวัสดีครับ